scb S&P500 กองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้น ยู เอส ไปดูกันที่ภาพ ทรี ดี Diagram ของ Finnomena นะคะ กองนี้ค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีปานกลาง แล้วก็มีดีมาก ดีมากเนี่ยจำเป็นในส่วนของค่าความเสี่ยงนั่นเองค่ะ โอเค ไปดูกันที่ผลตอบแทนนะคะ หน้านี้จะแสดง หนึ่ง วันจนถึง หก เดือนเนาะ มีเพียง หนึ่ง วีคนะคะ สำหรับ หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยจะเป็นผลติดลบ นอกนั้นก็ยังเขียวบวกสดใสอยู่นะคะ ในช่วง สาม เดือนเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ โอเค หน้าถัดไปก็จะแสดงของ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปีนะคะ ในช่วง หนึ่ง ปีเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลย แล้ว สาม ปีก็ดี ห้า ปีก็ดีนะคะ ผลตอบแทนในอดีตโดยรวมก็คือดีเนาะ ปัจจุบันก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ไปดูกันที่ข้อมูลกองทุนนะคะ กอง scb เนี่ยนะคะก็อยู่ในบลจ เอส ซี บี เอ เอฟ นั่นแหละ เป็นประเภทกอง ยู เอส Equity นะคะ ค่าความเสี่ยงก็จะอยู่ที่ระดับ หก ค่ะ เป็นกองทุนรวมตราสารทุนแบบมี Feeder Fund เนาะ Feeder Fund ของเขาชื่อว่า spdr S&P500 เป็น อี ที เอฟ Trust นะคะ ทางด้านของนโยบายค่าเงินนะคะ การป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือเขาป้องกันทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ที่รีวิวกองทุนมา เพิ่งเห็นกองนี้เป็นกองแรกเลยนะ ที่ป้องกันความเสี่ยงให้ค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งที่เป็นกองทุนต่างประเทศเนาะกองนี้มีจ่ายปันผลนะคะ มีค่าธรรมเนียมในการขายอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการรับซื้อคืนจะไม่มีนะคะ แต่มีค่าใช้จ่ายกองทุนรวมเก็บต่อปีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ แล้วก็กองนี้สามารถลงทุนได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาทเท่านั้น มี หนึ่ง บาทก็ลงทุนได้นะคะ วันที่จดทะเบียนกองทุนค่ะ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาทค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นหนังสือชี้ชวนค่ะ ข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้น ยู เอส scb S&P500 นะคะ เป็นกองทุนรวมตราสารทุนที่เน้นลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่างประเทศ คุณกำลังจะลงทุนอะไรนะคะ กองนี้เนี่ยจะเน้นลงทุนในกองทุนรวมต่างประเทศเพียงกองเดียวเท่านั้น หรือที่เรียกว่า Feeder Fund นั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนด้านหน้าเลยที่บอกไปคือชื่อว่า spdr S&P500 เป็น อี ที เอฟ Trust นะคะ ซึ่งกองนี้จะเป็นกองหลักของเรากองนี้มีนโยบายลงทุนในหุ้นที่เป็นส่วนประกอบของดัชนี s แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ทั้งสองกองเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น scb หรือว่าจะเป็น กอง Feeder Fund ของเขานะคะ กองหลักเนี่ยเขามีกลยุทธ์เหมือนกันก็คือจะเป็นแบบ passive management เนาะคือมุ่งหวังให้ผลประกอบการเคลื่อนไหวไปตามดัชนีเลยค่ะ แล้วกองนี้นะคะเหมาะกับผู้ลงทุนที่สามารถรับความผันผวนของราคาหุ้นที่กองทุนเนี่ยไปลงทุนได้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะต้องเป็นผู้ลงทุนที่สามารถลงทุนในระยะกลางถึงระยะยาวได้นะคะ และเช่นเคยค่ะ ไม่เหมาะกับผู้ลงทุนที่เน้นได้รับผลตอบแทนที่แน่นอนหรือคาดว่าเงินต้นจะอยู่ครบนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นแผนภาพแสดงความเสี่ยงของกองทุนนะคะ ความเสี่ยงก็คือเสี่ยงที่จะขาดทุนนั่นเอง กองนี้จะอยู่ที่ระดับ หก นะคะ ก็เสี่ยงค่อนไปทางเสี่ยงสูงหน่อย โอเค ถัดมาเรามาดูกันที่ปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญกันค่ะ ด้านล่าง ความผันผวนของผลการดำเนินงานนะคะ กองนี้จะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ค่อนไปทางสูงนิดนึง ถัดมาค่ะ การลงทุนกระจุกตัวในผู้ออกตราสารรวมนะคะ อันนี้เสี่ยงต่ำสุดเลย น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะการลงทุนกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรมรวมนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็กลางๆเนาะ ถัดมาเป็นการกระจุกตัวรายประเทศรวมนะคะ ก็มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะส่วนใหญ่จะอยู่ในอเมริกาเนาะ สุดท้ายค่ะ การป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือเหมือนด้านหน้าเลย คือเขาป้องกันทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดเลยค่ะโอเค ต่อมานะคะ จะเป็นสัดส่วนของประเภททรัพย์สินที่ลงทุนนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกัน หนึ่ง เลยที่มากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นหน่วยลงทุนของกองหลักของเรานั่นเอง แปดสิบหกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันดับ สอง จะเป็นหน่วยลงทุนอื่นๆ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม คือตราสารอนุพันธ์ค่ะ หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายก็จะเป็นอื่นๆนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้านล่างนะคะ จะเป็นชื่อทรัพย์สินและการลงทุนสูงสุด ห้า อันดับแรก แต่ในนี้จะมีเพียง สาม สาม ตัวเท่านั้นนะคะ ตัวแรกคือหน่วยลงทุน เอส พี ดี อาร์ คือกองทุนหลัก Feeder Fund ของเรานั่นเอง แล้วก็กองที่สองนะคะ ที่เป็นหน่วยลงทุนอื่นเนี่ย ก็จะเป็นกองอื่น แต่ว่าจะอยู่ใน s and p ห้าร้อย เช่นกันค่ะ ส่วนตราสารอนุพันธ์นะคะ ก็จะเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้านั่นเอง โอเค หน้านี้นะคะจะเป็นรายละเอียดของทรัพย์สินที่กองทุนหลักได้ลงทุนนะคะ ทางซ้ายเนี่ยจะแบ่งเป็น sector เนาะ และทางขวาจะเป็นชื่อบริษัทเลยนะคะ โอเค ด้านซ้ายเนี่ย ห้า อันดับแรกแล้วกันที่สองจะพูดให้ฟังนะคะ ห้า อันดับแรกที่เป็น sector ที่กองทุนเนี้ยลงทุนมากที่สุด อันดับหนึ่งเลยคือเทคโนโลยีค่ะ ยี่สิบเจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสองจะเป็นกลุ่ม Healthcare นะคะ สิบสามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ อันดับสามจะเป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคที่ไม่จำเป็นนะคะ สิบสองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ก็เป็นสินค้าอุปโภคและบริโภคเช่นกัน แต่จะเป็นในด้านของความจำเป็นเนาะ สิบจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายค่ะ อันดับห้า เป็นกลุ่มของการเงินนะคะ Financial สิบจุ จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางด้านขวานะคะจะเป็นรายตัวเลยเป็นชื่อทรัพย์สินนะคะ สิบ อันดับแรกที่ลงทุนสูงสุด อันดับหนึ่งคือ Apple น่าจะรู้จักกันดี หกจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ อันดับสอง Microsoft ค่ะ อันดับสาม Amazon นะคะ สี่ Facebook ห้า Tesla หก กับ เจ็ด เนี่ยเป็นบริษัทเดียวกัน Alphabet ก็คือเป็นบริษัทแม่ของ Google นั่นเอง แต่จะเป็นคนละคลาสกันค่ะ คลาส A กับคลาส C นั่นเอง มันต่างกันยังไง คือ C เนี่ยมันแตกพามาจาก A นั่นเอง A ก็คือมีสิทธิ์ออกเสียงในบริษัทนะคะ แต่ถ้าเป็นคลาส C เนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงใดๆเนาะ ถัดมาเป็นอันดับที่ แปด Berkshire Hathaway นะคะ เป็นบริษัทของปู่ Warren Buffett ของเรานั่นเอง คือเขาเนี่ยมีหลากหลาย หลากหลายอุตสาหกรรม หลากหลายธุรกิจมากๆ อยู่ในบริษัทเดียวนะคะ ตั้งแต่ทำขนมเลยนะ มีค้าปลีก มีค้าอัญมณีเป็นต้นนะคะ อันดับ เก้า เป็น Johnson and Johnson ค่ะ เป็นบริษัทข้ามชาติในอุตสาหกรรมยานะคะ อยู่ในกลุ่ม Healthcare เนาะ จะมีทั้งเครื่องมือแพทย์แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะ สิบ เจ พี Morgan Chase นะคะ เขาให้บริการด้านการเงินและการลงทุนนั่นเองค่ะ ด้านล่างจะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียมเนี่ย เขาย้ำมากว่าให้เราพิจารณาให้ดีๆ แต่ว่าเราก็อ่านไปแล้วเนาะด้านหน้า ต่อไปเป็นเรื่องของผลการดำเนินงานในอดีตนะคะ จะแสดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนาะ ตั้งแต่เปิดนะคะ จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเป็นทั้งหมด เก้า ปีนะคะ ใน เก้า ปีเนี่ย มี เจ็ด ปีที่ผลการดำเนินงานเป็นบวก และใน เจ็ด ปีที่บวกนะคะ มี สี่ ปีค่ะ ที่เขาบวกมากกว่าค่า benchmark ค่า benchmark ในที่นี้ก็คือ S and P ห้าร้อย เลยนะคะ แล้วก็ใน เจ็ด ปีนี้มี สาม ปีค่ะ ที่ผลการดำเนินงานเนี่ย เป็นบวกแล้วน้อยกว่าค่า benchmark นั่นเอง แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใน เก้า ปีเนี่ยมี สอง ปีที่ผลการดำเนินงานเป็นลบ แล้วลบทั้ง สอง ปีเนี่ยลบมากกว่าค่า benchmark ทั้ง สอง ปีเลย ก็เคลื่อนไหวตามดัชนีชี้วัดเหมือนที่กลยุทธ์ที่บอกไว้ด้านหน้านะคะ โอเค และนี่ก็คือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้น ยู เอส scb S and P ห้าร้อย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ